ป๋าแหงมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่วังช้างอยุธยาและพะเนียดครับ
Okay.
เกษตรกรหลายพื้นที่ของอยุธยายังคงประสบปัญหาภัยแล้งที่คลองสานตำบลชายนาและคลองชลประทานสาย4ตำบลมารวิชัยอำเภอเสนาไร้หน่วยงานของรัฐเหลียวแลปล่อยชาวนาต้องพึ่งตนเองรวมกลุ่มกำจัดวัชพืชลอกคลองเปิดทางน้ำเองติดตั้งเครื่องสูบน้ำวิทน้ำค่าน้ำมันก็ออกกันเองครับมีหนำซ้ำแม่โชคร้ายมาเยือนครั้งที่สองอีกเมื่อเครื่องสูบน้ำของชาวบ้านก็มาถูกขโมยลักไปบริเวณปากคลองตาใหญ่เชื่อมต่อกับคลองสายสี่ชาวนาต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะครับ ที่วัดพระประโทนเจดีย์วรวิหารตำบลพระประโทนอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมศิษยานุศิษย์ร่วมทำบุญอายุวัฒนมงคล 65 ปีพระศรีธีรวงศ์ท่านเจ้าคุณสมัยสัจจวโรเจ้าวาดวัดพระประโทนมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงปริญญาตรีจำนวน 47 ทุนพร้อมแจกข้าวสาร 100 ถุงรวมมูลค่ากว่า 90,000 บาทคุณพวงเพชรเอี่ยมกุลวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัทอีซูซุปฐมยนต์การจำกัดถวายปัจจัย 1 ล้านบาทร่วมสร้างศาลาอเนกประสงค์วัดพระประโทนเจดีย์วรวิหาร
บริจาคเงิน1 ล้านบาทเพื่อสร้างลานอเนกประสงค์สำหรับให้ชุมชนเนี่ยมาร่วมกันทำบุญ ทำกิจกรรมต่างๆในลานอเนกประสงค์นะแล้วก็ได้ ช่างของบริษัทอีซูซุปฐมการเนี่ยมาช่วยเดินไฟแล้วก็ทำโคมไฟให้สว่างทั่วลาน
สาธุเพื่อพระสงฆ์และชาวบ้านได้มีสถานที่กันแดดกันฝนในการประกอบศาสนกิจพิธีกรรมทางศาสนาและประโยชน์ต่อสาธารณชนต่อไปครับ
Okay.
ที่กระทรวงแรงงานดร.ดาวรัตน์ทรงสวัสดิ์ชัยนำ 16 สภาองค์การนายจ้างยื่นหนังสือต่อนายไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานคัดค้านการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทพร้อมกันทั่วประเทศหวั่นกระทบต่อธุรกิจ SME ขนาดเล็กเสี่ยงปิดกิจการครับ
และเข้า400เนี่ยคนที่อยู่ก่อนเราก็ต้องปรับตามใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นรายวันรายเดือนเราก็ต้องปรับให้เขาหมดโดยสภาวะของเศรษฐกิจณขณะนี้น่ะมันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาทำแบบนั้นได้ปีนี้เราขึ้นไปแล้ว2รอบ1มกราแล้วก็วันที่10เมษายน2ครั้งไปแล้วและเรายังจะมาขึ้น1ตุลาดิฉันก็คิดว่ามันไม่ใช่
พร้อมเสนอให้รัฐบาลโฟกัสเรื่องต้นทุนค่าพลังงานที่สูงขึ้นเพื่อช่วยเหลือทั้งลูกจ้างและผู้ประกอบการครับ นายไพโรจน์ โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 โดยวาระสำคัญคือการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาทเท่ากันทั่วประเทศในเดือนตุลาคม 2567 หลังการประชุมนะครับนายอรรถยุทธ ลียะวณิชผู้แทนฝ่ายนายจ้างแสดงความไม่พอใจหลังมติยกเลิกสูตรค่าจ้างที่แบ่งตามประเภทกิจการและจังหวัดโดยนำร่องด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ 10 จังหวัดถูกยกเลิกแล้วครับ
มีผู้เสนอ ให้ยกเลิกสูตรนั้นก็คือยกเลิกมติที่ประชุมเมื่อวันที่ เท่าไหร่จำไม่ได้แต่ว่าเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ
และกระบวนการที่ดูจะเร่งรีบผิดปกติ
ดูค่อนข้างเร่งรีบนะฮะที่จะให้ทางอนุจังหวัดเนี่ยไปพิจารณาค่าจ้างกลับมาโดยเร็วนะครับนะฮะพยายามให้เสร็จสิ้นนะครับภายในเดือน กรกฎาคม
ด้านปลัดกระทรวงแรงงานก็รีบชี้แจงบอกว่าเป็นการให้อิสระกับบอร์ดของแต่ละจังหวัดมากขึ้นครับ
ล้มสูตรไม่ใช่เราแค่ ไม่ใช่สูตรเดิมกับการให้จังหวัดพิจารณาเรา เอาสูตรออกเพื่อให้เขาใช่
ว่าเขามีวิธีการคิดตัวเลข 300 400 500 อย่างไร
ภายใต้กรอบจะคิดที่เขาอยากจะขึ้นเท่าไหร่
ฮะ
ถ้าเราเอากำหนดสูตรว่าขึ้นไม่เกิน 3% เนี่ย ภายใต้สูตรเนี่ยมันขึ้นได้ไม่เกิน10 บาท
ช่วงถามแรงตอบแรงการพิจารณาดูเร่งรีบสนองนโยบายทางการเมืองหรือเปล่าครับ
คุณฝ่ายนายจ้างก็เสนอว่า ควรจะกำหนดเวลาจนถึง ปลายปีผมบอก6 เดือนนานไปหรือเปล่าอันนี้มีคนถามในที่ประชุมว่าที่ทำไปเนี่ยเหมือนเราไปสนองต่อการเมืองไหมผมบอกไม่ใช่ครับในการพิจารณาเราดูความจำเป็นเหตุผลระยะเวลาถ้านานเกินไปมันก็ไม่ใช่เป็นการดำเนินการตามภายใต้บริบทของการขึ้นค่าแรงนั้นการดำเนินการเก็บข้อมูลจากประชุมของอนุจังหวัดก็สมควรแก่เวลาระยะเวลาตั้งแต่เดือน มิถุนากรกฎาคมก็น่าจะเพียงพอแล้วผมเสนอที่ประชุม
จังหวัดพิจารณา 2 เดือนแล้วก็ส่งมาให้คณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 ชุดใหญ่พิจารณาคาดว่าไม่เกินเดือนตุลาคมรู้เรื่องครับเจ้านายปูนปูน